ยังไม่อาบน้ำเลยเอ้า
เมื่อวานก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องขายค่ะคือเมื่อวานเนี่ย
ยังวะ
โอ้ย
เห็นว่ามันน่ะมันแง้มประตูแค่ออกมา จัดผมไอ้นั่นซื่อ
คนไปซ้ำ
หลายโพดเด้
ๆเออคนเคยเห็น
เลยได้ขายซ้ำ
เขาก็ไปตัวเนาะหรือว่า
ขายของได้บ่อยากขาย
ลูกก็จะเข้าแต่งตัวสว
น้อยเพื่อข่อยสิมานั่งให้โทรศัพท์อยู่หน้าหอได้เปิด
ย หน้าตื่นตาบานเนี่ยไปเลยก็ว่า
แมนอยู่
หน้าแป้งก็บ่ทา
เออ ติดกันศาสตร์สามสั่น
บ่ได้เข้าตลอดได้เลยย่ำเขาไปเขาก็ไปเป็นจุ่มเนาะ
อืม
ไปแล้วเขาซื้อเขาก็เข้าไปมีเห็นยางของ
ลามาแล้ว
เออพี่น้องครับว่าปลูกหอมครับโอ้ยแดดร้อนจังครับพี่น้องเอ้ย แดดร้อนครับ
ย่านแมนอยู่กับพญาร้านค้านี่ จะแหลมกันอยู่
วันที่สามสิบครับ กรกฎาคมหกหกพี่น้องเอ้ยหยุดงานไปเดือนหนึ่ง เดือนเต็มๆเลย
ขอตัวซอยนะครับ
เกือบกินเกียบพี่น้องเอ้ย บ่มีหอดค่าห้องได้เส้นหอดค่าห้องไว้มาเกาหลีก็ได้เส้นค่าห้อง เดือนหนึ่งได้เฮ็ดงานสี่มื้ออืม
เอ้า ท้ายเลยติ
เอาซะสิ
เกือบว่าแต่เอา <laughs> เอาแนมไปก็บอกเลย
จังฟ้าวมามันจังสิถึง
อืม
บ่ได้เป็นพระเอก
เกือบเลย
ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยสามสิบสององศา สามสิบสององศาพี่น้องฮ้อนบักคัก หน้าขาวๆเลยดำมืด
มือสมัครเล่น
หน้าขาวๆดำมืด พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเห็นบ่น่ะว่างานนั่งพี่น้องว่ามวนมาเบิ่งดูผมนั่งนี่มา ปวดหัวเข่าปวดน่องครับพี่น้อง คิดภาพเอาเวลาเฮานั่งรถนั่งลากกลับบ้านนี่นะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นี่แหละพี่น้องโอ้ยสี่ห้าชั่วโมง อุดรขอนแก่นร้อยเอ็ด อาการปวดหัวเข่าจังใดจังสั้นละพี่น้องเดียวกัน ปวดคัก โอ้ยปวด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  ลุกขึ้นแน่นั่งแน่สั่นละพี่น้อง มือนี้มาหลายชีวิตอยู่พี่น้องพุ่นทางพุ่นเพิ่นมาบ่ทันถึงเลยบ่ทันเห็น เพิ่นสอดมาพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า ปลูกหอมครับพี่น้อง ปลูกหอมปลูกหอม
หลังจากสิบห้าไปทั่ว
สองเดือนครึ่งพี่น้องก็ได้ถอนแล้ว ถอนบัดนี้ก็สิปลูกใส่ ถอนหน้าหนาวพุ่นละบัดนี้
บ่พี่น้องต้องเบิ่งอันช่วงนี้ช่วงน้ำท่วมเกาหลีของมีไผแซ่บมาถามข่าวบ่
ฮ้อนครับฮ้อนพี่น้องโอ้ยเหงื่อแตกซาดๆอยู่ พุ่นทางข่อยแต่ก่อนเราทางขามข่อยต้องขามข่อยเนี่ยเราหน้าตาเราหล่อหล่อเด้ เราขาวแดด แดดฮ้อนแห้ง ผิวเราเลยเปลี่ยนไป
ยืมเงินน้ำนี่แล้ว
แม่นบ่เจ้าน่ะโทน
หืม
แต่หน้าหิมะตกเฮาสิขาวคือเก่าดอก
บ่
ช่วงนี้เฮาดำอยู่ดอก หิมะตกเฮาก็สิขาวเหรอ เจ้าขาวบ่ตอนมาใหม่ๆ
บ่ ไอ้ก็แบบนี้แหละเอาบ่ขาวดอก
ส่วนเราก็ผ่านมาสู่หิมะหาหิมะ
โอ้ยอยู่ลงไข่ขาวเด้อ
ขาวติ
ว่าดะ
คนเดียวก็ผ่านมาหาหิมะแล้ว
หิมะอันนั้น บ้านฮะอันนั้นอันนั้นฮะ
โอ้ยปวดหัวเข่า
เปรี้ยวอันนั้นเปรี้ยวไงอ้อยไหม คนละอย่าง
ร้อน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 
ห่วยบ่พ่อกลับบ้านเดี๋ยวสิ ไป
คุยกันว่า
หลังสู่ฟ้าหนาสู่ดินพี่น้องเอ้ยสัวเสียได้เงินเขาแต่ละบาท
อันนี้มันยังได้หายใจอยู่เลยเดี๋ยว
บ่ได้ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ยสัวเสียได้เงินเขา
มายกปุ๋ยมันนั่นอยู่โอ้ย ไปเนี่ยหาไอ้นิ้วแล้วเนี่ยหาไอ้นี่หิวน้ำก็หิวจนยอก
อย่าไม่ว่าดี
คิดจะได้เคยตัวไปแล้วไว้
เออ
สามพันเหรียญเนาะยกสองเที่ย
ไปขอน้ำในในรถไถมันมากินมันก็ นั่งจุยอย่างเดียวเลย